มาเอาสามตัวซั่นบ่นี่
ย่านแม่นอยู่ปูเพิ่นสิหายคักคักเพราะว่ามันถูกมาโดนแล้ว
อืม
เนาะหล่ะเนาะ
อืม
คือเว้าถึกใจแท้ อยากไปหน้า
คือ อยากมาคัก มานอนบ่ทันตื่นปลุกเอา
มันเป็นจังไดแม่
อืม
ข่อยนั่นปลุกเอาลูกมาชง
พอดีดวงมาสมพงษ์พอดีเนาะ
อืม
ใจอยากมาฮอด
บ่แม่นเพิ่น
พอดีกระดวงมาสมพงกันพอดีละลูกหล่ะ
บ่แม่นเพิ่นเอิ้นเจ้ามาบ่อีแม่
จังว่าแม่ว่านั่นตัว
เอิ้นเจ้า ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ไอ้เพิ่นลงไปก่อน
มันสิมีสองกับสี่นี่เด่น
เดี๋ยวก็เห็นดอก
ค่ะ
สองกับสี่นี่เด่น
งวดนี้ติพ่อ งวด
เด่นเด่นร้อยหลักร้อยเด้
เล่นหลักร้อย
เออสองกับเก้า
สี่กับสอง
สี่กับเก้าสี่กับสอง
สี่กับสอง
เนี่ยมันมาเบิดเลยเนี่ยทั้งหกตัว
หืม
หกตัวนั้นบาทนี่
สามตัวเลย หกหกเก้าหนึ่ง
เอาคือได้เลขคือกันแท้
691
เอาเนาะเออ
มันบ่
สาธุเอาเด้อครับ
สมพ่อใหญ่
เพิ่นให้นั่น
มันบ่ถือกัน
สาธุพ่อใหญ่มาก
งวดปล่อยไปงวดแรกแล้วบ่
เลขหกแม่นบ่มานั่น
หกเด้นั่น
มาหกเลย
โอ้เลขหกอีหลี
นั่น
เอาหมดมีบ่พ่อ
แต่ว่าซื้อในสามตัวนี่ก็ซื้อเลย <laughs> จับซื้อเลย
เนาะ
หกหนึ่งเก้า
ครับ
เขาแน่นอนพ่อรับรองว่าเขาแน่นอน
หนึ่ง
แต่ตัดสองตัวสิบ่พอ
งวดนี้ แมน
จ้ะ
พ่อว่ากันพลาด
1991
1661
ครับ 6996
เออกันพลาดเลย
แม่น
เอากันพลาด
ครับสามชุด ครับ
เขาแน่นอนพ่อว่า
เห็นบ่1196เนี่ยเคยถือตัวได้บ่ ให้เปล่าอยู่นั่นแม่อยู่เถียงนาหม่องเราแปลวน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถือตัวนั่น169งวดนั้นแต่ว่ามันออก196นี่มันตรงๆนี่ตรงๆกับมันพ่อให้ไว้เลยที่นี่
อืม
ก็ให้ตรงๆเลยนะครับ
แม่น จ้ะ
196ได้พ่อให้มื้อก็ได้
เงยมาบ่เห็นคน
เรียกมั่นใจคักแล้วบัดนี้ ฮอดได้ฮอดถูก
โอ้ปู่ย่าเพิ่นแจ้งคัก
บ่ยาเพิ่นให้แล้วล่ะมื้อนี้เพิ่นให้
เพิ่นให้แล้วแจ้ง
ให้แล้ว
เฮาแล้ว
คักละลูก
สม
อืม
เอ้ย
โตพ่อใหญ่ว่าอีหลีเนาะ
ครับ
อืม
นี่โตพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่
เบิ่งคักๆ
แจ้งคัก
ละมัก
กันนะแม่
อีแม่ว่า
อืม
พ่อใหญ่ละมักแรงมาโตของเราเลยนะ
เห็นคักอยู่บ่แม่
คักน่ะตัว196
อืม
196
จ้า
คันบ่อยากพลาดก็จับบินๆเอา
จับเอาจับ
แต่ว่าคิดว่าคันมาสามตัวนี่
ซับกันเอาเนาะ ซับซับจับซื้อซับเอา
รวยเฮา รวย
รวย
เพราะว่างวดนี้ติข่อยคิดว่าข่อยมันเป็นจังได
มันเป็นตะถือเลขบ่พ่อ
อยู่ดี
มีความรู้สึก
อยู่ดีๆก็ หม้อระเบิดมื้อนั้น
เออ
อืม
อยู่ดีๆก็หม้อระเบิด แต่ว่าเว้าเรียกออกไปนี่มันสิถูกแต่เพียงแต่จับมือจับคู่
ข่อยสิเว้าให้ฟังเด้อบาดนี้ข่อยอยู่หน้าโอ้ข่อยอยู่บ้านพงมื้อนี้
บ่ใจถูก
ว่าคน
ข่อยอยู่บ้าน
จะได้แม่
ไปลูก
มื้อนี้
อืม
ข่อยอยากมาหน้าข่อยอยากมาหน้า
เนี่ย
เจ้าเป็นหยังแม่
อีหลา
เจ้าเป็นหยัง
อีหลา
เราอยู่บ้านน้ำคำพุ่นเด้นี่
ลูก ข่อยอยู่บ้านน้ำคำ
เอาบ่
แม่น
อีหลาลูกไปส่งแม่ได้แม่สิไปหน้าแม่อยาก
มื้อนี้เพิ่นอยู่น้ำคำพุ่นเด้นี่
อยู่วันหนักค่ำ
ไปหน้าเพิ่นว่าลูกหลา
มาซื้อหน้าอยู่ที่
บ่
แม่นั่นว่า
โอ้
คือ
อยากไปหน้า
อยากมาคัก มันนอนบ่ทันตื่นปลุกเอา
มันเป็นจังไดแม่
อืม
ข่อยนั่นปลุกเอาลูกมาส่ง
พอดีดวงมาสมพงษ์พอดี
อืม
บ่แม่นเพิ่น
เนาะ
พอดีกระดวงมาสมพงกันพอดีละลูกหล่า
บ่แม่นเพิ่นเอิ้นเจ้ามาบ่อีแม่
จังว่าแม่ว่านั่นตัว
เอิ้นเจ้ามาเอาสามตัวซั่นบ่นี่
ย่านแม่นอยู่ปู่เพิ่นสิหายคักคัก
อืม
เพราะว่ามันถูกมาโดนแล้ว
อืม
นอนหล่าเนาะ
คือเว้าถูกใจแท้วะ
อืม
มันถูกมาโดนแล้วเพิ่นสิให้โชคให้ลาภคักคักแล้ว
ค่ะ
อืม
บาดนี้
ถูเลยอีแม่
โตใดแม่เพิ่นสิให้เฮา
นั่นเด้สาธุได้แล้วลูกหลานนั่นอยู่เทียนนั่น
โตใดแม่
196ว่าแม่
196
อืม
196
จ้ะ
เอา
สัตว์บ่สัตว์บ่
สัตว์คักลูกนั่น
จัดบ่
ครับ
สัตว์คัก
196โอ้ย
โอ้
สัตว์คักสัตว์คัก
ตรงๆเลยเอาตรงๆเลย
เอาเป๊ะๆเฮาเลยเฮาบานนี่
เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
เห็นอยู่ไสก็บ่คักปานนี้
หืม
บ่ครับแม่
จ้ะ
แจ้งนี่แหละ
เอาเว้าไม่ก็ดูหันหน้ามาพี่ดูโตใดกันแน่
งวดเขาถือ งวดเขาถือ 97 แนวใหญ่เนาะ
หืมหันมาทางกล้องพี่ดูโตใดก็
619
619
196ก็ได้กลับเอาเนาะพอ
เออเออ
อะโต
เนาะ
เออ
แท้ๆมันคือ196
แม่มั่นใจแม่มั่นใจบ่งวดนี้บ่
196 มันตัวลูกนั่นดิมันออกให้ละนะ
ออก
อืม
มันออกให้แล้ว
ให้แล้ว
จ้า นั่นออกแล้ว
ถ้าอยากได้สามตัว เบียนเลย
จ้า
หกประตูหกประตูได้ โอ้100ได้จักหมื่น
โอ้ยหลายมืออยู่ได้แปะ
ครับ
แม่ว่ามันออกแล้ว196 ซั่นบ่
เพราะฉะนั้นไปหาซื้อลอตเตอรี่
มันออกให้เฮาแล้วลูกละ
เลขท้ายมันก็จะถือรางวัลที่หนึ่ง
ครับเบิ่งเอาเด้อ
ออกให้เราแล้วออกให้เฮาแล้ว
เศรษฐีใหม่นะครับ
อืม
นั่งอยู่นี่มีแต่เศรษฐีใหม่
คุณแม่หยัง
แต่
ทั้งหมด
จ้ะนี่
เศรษฐีใหม่ทั้งหมด
เด้ออย่า
คุณแม่อีหยัง
ซื้อบ่ล่ะ
แมน
คุณแม่สวัสดดอนวิไส
คุณแม่สวาทดอนวิชัยโอ้ยบอกนามสกุลหอมตัวนี้เขาตามหาเจอเลย
อืม อืมบอกพร้อม
ชัดเจน
<laughs> แม่ฝันบ่
แม่อยู่บ้านไหนก่อนแม่
แม่ฝันบ่
บ้านน้ำค่ำ
โอ้อยู่บ้านน้ำค่ำพุ่นน่ะ
อีแม่ฝันดีบ่จ้ะ
แม่บ่ได้ฝันได้มื้อนี้
บ่
แต่ว่า
ก่อนสิมาเป็นจังไดเกาะ
คือจากมาหน้าติ
สิเป็นปู่จูงใจมากกับบ่จักนั่งอยู่เฮียนนี่ละ
เป็นจังไดอ่ะ
มึงตื่นแล้วบอกมาไปส่งแม่แน่แม่อยากไปนา
เป็นยุบยุบยิบยิบบ่แน่กระตุนกระตูนเป็นจังได
มันเป็นอยากมานา
เป็นหุ่นบ่
อืมอืม
เป็นหุ่นห้วยเป็นอยากมา
หน้าอยู่ใส
นั่นดิ
ติดกันนี่ละ
อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
ติดกันน่ะแหละ จ้า
ใกล้ๆนางพญานาคเขานี่บ่
จ้า
โอ
นั่น้
ติดกันนี่ล่ะพี่น้อง
นั่น นั่นเดี๋ยวเถียงหน้ากันไรลูกเลี้ยวเห็นอยู่นั่น
แม่ก็เห็นอยู่ถาบ่บังอุ้มไผ่เนาะแม่เนาะ
อ๋อจ้ะ
จ้า
ข้าบังอุ้มไผ่เนาะ
<laughs> แม่เคยมาขอเพิ่นจักเทื่อบ่
พี่กายนี่มาอยู่
มันเป็นจังใดได้บ่
ก็ได้อยู่เพิ่นให้อยู่
โอ้
อืม
พี่กายกระทึก
พี่กายนี่ก็ถืออยู่เพิ่นให้อยู่ก็สิว่า
มียายบันคอนแต่ว่า
อัน
ปีนั่นเนาะ
เดาๆโดนๆมาหาเพิ่นซื่อๆได้แม่ก็ได้
คันบ่แม่นนั่น คันบ่แม่นพ่อใหญ่ดุมไปเอาบ่ได้ดอก
อันเพิ่นขี่รถไปอีหยัง
เราว่า
ต้องเอาพ่อมา
หันเว้ยแม่
เราว่า
นำ
ว่า
เลย
จ้า
แต่ว่าเห็นพญาดมมาแลน้ำกลพญาดม
แม่ก็เลยเดาโดนมางวดปีกายนี่
เคยหมานน้ำเหล้าไหม
ต้องมานำพ่อใหญ่ดม
จ้ะ
บ้านนี้เพิ่นเห็นพ่อใหญ่ดูหมอก็ฮู้จักเรานี่
เอ้า บ่ทันได้ฮู้จักกันซั่นบ่เนี่ย
บ่ฮู้จักกันจักเที่ย
โอ้พ่อใหญ่ดมเด้อพี่น้องเอ้ย
เห็นดูอยู่เห็นดูอยู่หากบ่รู้จัก
บ่ฮู้จักกันเห็นดูอยู่บ่ฮู้จัก
ข่อยไปสีเขาน้ำเหล้าตลอดข่อยเลยหู
ค่ะ
เฮาก็สิฮู้จักคักมื้อนี้
สาวก็ฮู้พร้อมกันมื้อนี้บ่
จ้า
โอ
โอ้ย้คักบ่
สาวกับ FC กับสาว
เจ้า
ตัวผู้ที่มีโชคนำกันเนาะมันก็เห็น
ก็ฮู้จักอีแม่ได้นี่
ก็แม่นหั่นตัวพ่อ
ก็เห็นตัว เออ
ดองสมพงษ์กันเนาะ
แต่มื้อนั้นมาเอากับเพิ่นนั่น
มันดวงสมพงษ์กันแล้วหมู่เฮาดวง
กับยายนั่น
ในใจมีเลขมัก
สมพงษ์กันแล้ว
ก็ยังได้เด้
บ่แม่
มักคักอยู่ลูกหล่ะมันออกให้คักแล้วน่ะ
มักแต่เลขอันนี้บ่
เห็นคัก เห็นคักเนาะเห็น
ออกให้คักแล้ว
เห็นคักมันออกให้คัก
ชัด
เจ้า87นั่นมาเอานำกันกับเพิ่นเด้ได้นำกันได้รวยนำกันเด้น่ะ
เอ้ย 87 ของกับหัวกะหูจักพญาดมมา87นั่นล่ะ
87ล่าง
ไปเอาบ้านใดก่อนนี่อันน้ำปูอันหยังก็ละอัน บ้านน้ำมนต์น่ะแม่
เป็นจังได
บ่จือ
บ่ได้ไปบ่
โอ้พระบ่วัดป่านั่นบ่
บ่แม่นเดะ อันนี้ก็เสียงจังซี่คือกันนั่นล่ะเป็นจังซี่คือกันล่ะแล้วบ่แล้วเป็นเรามันเป็นบวชน่ะแม่
พญานาคพระนางมุยารินรณีเทวีนะคะ FC
เราอยู่ในถ้ำเด้พ่อบ้านน้ำมนต์นั่น
หรือทำมัน อิหยังก็
เพิ่นเป็นมันมี บ่องเพิ่นอยู่มันเป็นไม้มุงไปเลยน่ะแม่
โอ้
บ่
ข้อยก็ลืมชื่อหม่องเพิ่นอยู่ซะล่ะ
ไปเอาแล้วก็ถือเลยบ่แม่
คืออยู่ลูกล่ะ
ครับ
โอ้ยแม่เคยได้แสดงว่าแต่ละหม่องนี่เพิ่นสิดึงไปเอาโศกแต่ละงวดตินี่
แสดงว่าคน ดวงเฮงตัวนี้
จ้ะ
ถึงไปเอา
แม่เคยถือเลขจักเทื่อแล้ว
โอ้ยแต่พุ่นก็ถูกมาตลอด
หือแต่ใดล่ะบัดนี้
แต่บ่ได้หลายสิ
ถูกมาตลอดตั้งแต่แม่อยู่บ้านพุ่นบ่ทันมีเพิ่นดอก
จ้า
บ่ได้รู้จักเพิ่นพร้อม
บ่ทันรู้จักเพิ่นดอก
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นหั้งเอิ้นมาเนาะ
เออ อันนี้
อยากมาแรง
จังอยู่
อืม
นั่งอยู่เตียงเฮียนซื่อๆแม่
จ้า
จ้าแม่
อีน้อยๆบ่ทันปลุกบ่ทันลุกอี
คือแล้ว
ค่ะ
หล่า ไปส่งแม่นาแหน่แม่อยากไปนามื้อนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
อ๋อจ้า
เออ
อืม
มันก็ลุกมามันก็มาส่งมากินข้าวง่ายอยู่นาพี่
ค่ะ
อืม
จ้า
เออเจ้าก็ได้
แสดงว่า
แสดงว่าเพิ่นดึงมาแล้ว
แม่พญานาคเพิ่นเอิ้นแม่มาเอาเลข3ตัว
เพิ่นดึงมา
ย่านแม่นอยู่
ชัดเจนบ่เลขหั่น
ชาติคักอยู่ลูกหลานน่ะ
โอ
ตัวใด้ตัวใดยาย
นี่เบิ่งอีกแล้ว
อ้าวก็
1 9 1
941บ่แม่นบ่
นี่คือว่าแนวนั้น่เนาะบาดนี้
แม บอกไปล่ะ
ก็น่ะ
แม่นบ่
ยายเบิ่งคักๆในเด้อยายเอ้ย
เอาไหมตัวใดกันแน่
ห้าห้าห้า
เบิ่งชัดๆก่อน
แม่
ห้า
โอ้
มันเป็นตัวไหนมึงกันน่ะมึงกันดู
นี่
ใส่แว่นตาหรือยัง
เอา
ใส่เป็นตา
ได้บ่น้อบาดนี้เนาะคือบ่เห็นคือหมู่เนาะบัดนี้
เอา เบิ่งใหม่ดู
เบิ่งใหม่ก่อนเด้อ
ถอดแว่นตาบาดนี่
อืม
จะได้เนาะบาดนี่
เบิ่งไปยังไง
เออ
บนปูมันต้องย้ายระบบเนี่ย
วังหั นบอกอีแม่ตัวหนึงได้อบาดนี่โอ้ยอย่าฝ่าเปลี่ยนเถอะ
บ่เปลี่ยนหลาลูกเอ้ย
หมุนบ่ทันดิ
เออเนาะ
เบิ่งชัดๆ
มีหยังตัวแรก
หนึ่ง
ตัวที่สอง
9
ตัวที่สาม
6
รวมกันสาม
เออ
ถูกต้องพอพี่
ตัวเป็นตัวใด
ถูกต้อง
หันมาพี่หันมาพี่เป็นตัวใดหันมาพี่
ถูกต้อง
แม่หันมาพี่
จื้อไว้เด้อตัวไหนบางยานี่
ตัวใดก็ตัวใดก็
691
ฮึ
เอา
196
ฮะ
196
196
เออ
ข่อยเอาตัวกลับมาดอก
เออถูกถูก
โอ้เอาไม่ดูตัวใดก็
196
ค่ะ
กลับบ่
อยากไหวบอกซื้อเลขบอกกลับตับแตกเด้เนาะพ่อ
<laughs>
บอกเจ้าของนี่ล่ะ เออ
ซื้อเลขบอกกลับตับแตกเพิ่นจังว่าผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
เออ เออ
แม่นจ้ะ
แม่คือเว้าถึกใจใช่ปะ <laughs> ซื้อบ่กลับตับแตก 196
ตับแตกอีหลี จ้า
หกยังอีก691บ่
จ้า
91
อืม
196 691นะคะ FC
เราจะเขียนไว้แม่ก่อนยันแม่หอดบ้านแล้วลืม
เอาเขียนมาให้แม่
แม่เราลืมเป็น
อย่า
เขียนมา
เราลืม
อืม
อ่ะคุณแม่อีหยังก็จะลืม
แม่สวัสดิ์ดอนพิไส
นั่น
อืม
คุณแม่สวัสดดอนวิชัยนะคะท่านผู้ชม
ปาดสิไป
เห็นตัวเลขนะคะอยู่ที่
คันออกงวดนี้ย่าน
พระยานาคนะคะ
FC หลายอยู่ดอก
พระนางมุยารินระนี
แม่สวัสดิ์ย่านบ่ได้นั่งเฮียนอยู่เนาะ
เทวีนะคะ FC ถึงน้ำเพิ่นมาจากงวดแล้วแม่
โอ้ยปีกายนี่ถือหลายเที่ยอยู่เด้ลูก
จากเทือแล้วเอาเบาก็รู้จักเทือ FC ถาเบิง
โอ้ยมันก็จื้อบ่ได้เนาะแต่ปีกายนี่เนาะ
โอ
อืม
ปีนี้ก็ฮอกก็มานี่
้
อืม
โอ
เออ
โอ้เขาก็มาปีนี้ภายในปี
้
จ้า
นี้จ้ะ
ฮอกก็มาเที่ยครั้งแรกเลยนี่
อ๋อจ้ะ
อืม
มีแต่พ่อใหญ่ดมมาดู
ปีกายถือหลายเทือ
มีแต่พ่อใหญ่นี่มาดูเออถือหลายเที่ยอยู่นำเพิ่น
แต่ว่าปีนี้งวดนี้เอาตัวนี้ละ
จ้า
เนาะ
จ้า
อ่ะพี่น้อง196ซื้อถ้าซื้อไม่กลับตับแตกอีแม่ว่า
ออกแน่นอน
<laughs> แม่สู้ให้แน่
สู้
สู้สู้
สู้สู้
เดี๋ยวเด้อ
สู้สู้
เดี๋ยวถ่ายรูปกันจะเฝ้า
ดีบ่ดีเราได้สามตัวเลยเด้นี่
หนึ่งสองสาม
นี่ เพราะว่ามันมาตามนัดแล้วนี่
หนึ่งสองสาม
แม่น
มาตรงใจ
สู้สู้เลยลูก
เดี๋ยวเด้อแม่เด้อถ่ายรูปก่อนสู้ๆก่อน
มาตรงใจมาตามนัดเลย
สู้สู้
เลขงวดนี้
เออ
ตั้งแต่พ่อบอกคุณนะครับเนาะ
แม่น
196
ตั้งแต่พ่อฝันเราก็
196นะคะ FC
ต่อมาเลยนี่
อย่าลืมตัวเลขนะคะ 196
พ่อใหญ่คือได้คักว่า
ให้ซื้อลาวนำเด้อเลขนี่พ่อก็
691นะคะของคุณแม่เนาะเห็น
691
บอกอยู่เด้
จ้ะ
691
ค่ะ ให้โชคให้หมานสุกูสุขคนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ฝากติดตามหน่อยเด้อเดี๋ยวสิไปตามหาแม่ฮอดเฮือนพอละเลขมันออกตัวดีพี่น้อง คุณแม่สวัสดนะคะ FC
จ้าสา ธุได้แน่แม่เป็นเจ้าเจ้าตาเอ้ย
ช่วงดวงเขามันเขาเราต้องฟ้าวเอา
จ้า
แม่นจ้ะ
คันมัน
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ